อวิชชา ลากจิตเดิมเนี่ยให้ไหลไปกับการปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วจิตเดิมเขาถูกหลอกไปแบบสมบูรณ์แบบนั่นเอง นี่คือความน่าสงสารของสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุ ที่พวกเราไม่เคยทวนกระแสกลับมาหาจิตเดิมของพวกเรามารู้จักจิตเดิมของพวกเรา พวกเราก็แสวงหาวิธีปฏิบัติธรรม108สถานที่ แต่ก็ไม่เคยเจอใครพูดลงที่แก่นสักทีพูดไปแต่เรื่องเปลือก ยิ่งนับวันเดือนปีผ่านไปเท่าไหร่ เจอแต่ครูบาอาจารย์ที่สอนแต่เรื่องเปลือกภายนอกเลย แก่นนี่เริ่มไม่มีละมีแต่เรื่องเปลือก เนี่ย พวกเราก็ถูก วันเวลานี่แหละ การหลงไปกับการปรุงแต่งต่างๆนี่แหละลากไปอยู่ทุกวี่ทุกวัน ลากไปจนเรา มันนานแสนนาน ไปกับการปรุงแต่งนานแสนนานจนจิตเดิมของพวกเรามันลืมไปแล้วว่าตัวมันเป็นใคร มันลืมไปแล้วว่าตัวมันเป็นจิตเดิมเนี่ยมันลืมไปแล้วมันคิดว่าตัวมันเองคือการปรุงแต่ง มันก็เลย ให้ค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวเป็นตนเป็นจริงเป็นจัง